คัดข่าวเด่นในช่วงสุดท้ายวันนี้เป็นการสัมภาษณ์พิเศษนะครับท่านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลรวมไปถึงองค์กรที่จำเป็นจะต้องส่งยื่นบัญชีตามกฎหมายเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้นะครับแล้วก็จำเป็นจะต้องทำเพราะว่าถือได้ว่าเป็นการกำหนดตามกฎหมายเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างไรไปติดตามเนื้อหาในการสนทนาระหว่างผมกับท่านอธิบดีกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมวันนี้ต้องออกมาพูดถึงเรื่องนิติบุคคลจำเป็นจะต้องส่งงบการเงินด้วยครับ
เพราะว่าเรื่องของงบการเงินเนี่ยมีความสำคัญต่อธุรกิจนะคะ
ครับ
การที่นิติบุคคลต้องส่งงบการเงินอย่างน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าเพื่อการปฏิบัติให้ถูกต้องการกฎหมาย อย่างน้อยก็เป็นเรื่องของความโปร่งใสเรื่องของธรรมาภิบาลนะคะเรื่องของความถูกต้องนะคะ
ครับ
เรื่องของการแสดงตัวตนนะคะแล้วก็เรื่องของความเชื่อมั่นนะคะว่านิติบุคคลนั้นมีฐานะการเงินอย่างไรมีผลการดำเนินงานที่ผ่านมาอย่างไรนะคะค่ะ
ครับครับแต่ว่าอย่างน้อยก็คือตัวกฎหมายเป็นตัวกำหนดงั้นผมขออนุญาตเอาแบบไม้แข็งที่สุดก่อนคือกฎหมายเขาเขียนมาแล้วท่านเองก็ต้องมีหน้าที่เดินให้ไปตามกฎหมายด้วยมาบอกเขาคือว่าถ้าทำแล้วเป็นยังไงถ้าไม่ทำจะเป็นยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นนะคะว่านิติบุคคลเนี่ยที่เป็น6ประเภทนะคะจริงๆแล้วพรบการบัญชีพ.ศ.
ครับ ครับ
2543นะคะกำหนดให้นิติบุคคลเฉพาะนิติบุคคลนะคะที่ต้องส่งงบการเงินถ้าบุคคลธรรมดานี่ไม่ต้องนำส่งนะคะ
ไม่ต้องนะ ครับ
นิติบุคคลเนี่ยที่ต้องนำส่งเนี่ยก็มี5ประเภทนะคะก็คือห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนบริษัทจำกัด
ครับ
บริษัทมหาชนจำกัดนิติบุคคลต่างประเทศหมายถึงว่าคนที่จดทะเบียนในประเทศแล้วเข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยนะคะแล้วก็
พวกมูลนิธิด้วยไหมฮะ
เป็น มูลนิธิไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายนี้นะคะแต่ไปอยู่ภายใต้กฎหมายของกระทรวงมหาดไทยนะคะแล้วก็จะมีกิจการร่วมค้าตามประมวลรัษฎากรจะเน้นนิติบุคคลที่ประกอบธุรกิจค้าขายนะคะเพราะนั้นจะเห็นว่ามูลนิธิเนี่ยวัตถุประสงค์ไม่ใช่เพื่อค้าขายนะก็ไม่อยู่ในข่ายนะคะ
ครับ ก็ตัดทิ้งไป ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องนำส่งงบการเงินถึงแม้ไม่ได้ มีวัตถุประสงค์ของการทำกำไรก็คือพวกสมาคมการค้าอันนี้เป็นพรบสมาคมการค้าหอการค้าเนี่ยประมาณปีพ.ศ. 2509 ของเราก็จะบังคับต้องนำส่งงบการเงิน
ครับ
หลักของกฎหมายเนี่ยต้องการให้นิติบุคคลเนี่ยนะคะ แสดงฐานะการเงินและผลการดำเนินของผู้บริหารที่ผ่านมานะคะเพราะว่าในเรื่องของนิติบุคคลคนที่จะมาประกอบธุรกิจเนี่ย ผู้ถือหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผู้บริหารเองนะคะก็มีการจัดตั้งแต่งตั้งผู้บริหารให้มาประกอบธุรกิจเมื่อผู้บริหารประกอบธุรกิจแล้วก็ต้องชี้ให้เห็นว่าผู้ถือหุ้นหรือบุคคลภายนอกเนี่ย มองว่ามีผลการดำเนินงานอย่างไรที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือหลักนะคะ นอกจากนั้นแล้วนอกจากเรื่องของการแสดงความตัวตนหรือผลงานของผู้บริหารแล้วมันก็จะมีเรื่องของการเสียภาษีด้วยเพราะว่า งบการเงินเนี่ยก็เป็นฐานข้อมูลเบื้องต้นของการ เก็บภาษีอากรนะคะอันนั้นก็เป็นส่วนประกอบค่ะ
ครับ ครับในแง่ของตัวผู้ประกอบการณวันนี้คือหลายคนอาจจะมองว่าโอ้มันเป็นระเบียบกฎเกณฑ์ที่มาให้ทำบางท่านก็อาจจะละเลยบ้างช้าบ้างหรืออะไรบ้างก็ตามเนี่ยนะครับวันนี้ผมเข้าใจว่าระบบในการที่จะติดต่อกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยไม่ได้เป็นความรู้สึกว่ามันยากหรือวุ่นวายเหมือนเมื่อก่อนเรามีหลายๆอย่างที่เราอำนวยความสะดวกเพื่อไม่ให้ผู้ประกอบการรู้สึก ใช้เวลากับมันมากเรามีเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้ขึ้นมาเยอะเลย
ปัจจุบันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่านิติบุคคลที่อยู่ในข่ายที่ต้องนำส่งงบการเงินมี
ครับ
550,000 กว่าราย
โอ้
นะคะขณะนี้นำส่งงบการเงินเนี่ยก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ 80% นำส่งงบการเงิน
โอ้โห
อีกประมาณ 90,000 รายนะคะเราก็จะส่งดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ขนาด <laughs> ต้องทำ
ก็ต้องทำเป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัตินะคะ
นะฮะ ฮะ
แล้วก็ปัญหาของการนำส่งงบการเงินก็คือมักจะส่งใกล้ deadline
อืมอืม
280,000 ราย 50% ส่งสัปดาห์สุดท้าย
อืม
เนี่ยนะคะคือปัญหานะทั้งที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างอาจจะนำส่งด้วยตนเองก็ได้
อืม
นำส่งไปรษณีย์ตอบรับก็ได้นะคะไปรษณีย์ก็มีหลายวิธีนะคะ
ครับ
หรืออาจจะมีไปรษณีย์ที่เฉพาะสำหรับเรื่องของการนำส่งงบการเงินทั้งกรุงเทพนนทบุรีนะคะฝากส่งนะคะรับประกันการสูญหายนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือส่งโดยลงทะเบียนตอบรับก็ได้นะคะแล้วก็ในอนาคตอันนี้พูดถึงในอนาคตนะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยก็เน้น paperless
อิเล็กทรอนิกส์ฮะ
อิเล็กทรอนิกส์ paperless ทั้งหมดใช่ไหมคะเราก็จะนำระบบ e-filing ค่ะ
ครับ
การส่งงบการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สำหรับปีนี้เราก็จะเริ่ม implement หรือนำร่องเบื้องต้นนะคะก็ประมาณเดือนเมษาที่ผ่านมาเรามีการอบรมแล้วทีแรกเราว่าจะ pilot project เอาแค่100 รายนะคะ100 รายเนี่ยนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมาเข้า สมัครมาแล้ว409 รายเนื่องจากเรามีการประชาสัมพันธ์ให้เขามาบอกว่าขั้นตอนการส่งด้วยระบบ e-filing เป็นอย่างไรนะคะเขาสนใจเขาอยากทดลอง
มันประหยัดเวลาเขาด้วยเขาก็แล้วทุกอย่างเดี๋ยวนี้เขาก็
ค่ะ
paperless กันหมดเขาก็อยากจะเข้ามาร่วมใช้เหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็เขาอาจจะทดสอบตัวเองคือในแง่ของการปฏิบัติในเรื่องของธรรมาภิบาลอะไรที่ไม่บังคับเราปฏิบัติก่อนถือว่าเป็น best practice
อ่าฮะ
เนี่ยการมองมุมมองของบ้านเราอาจจะเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องทำแค่ตามกฎหมายที่กำหนดนะคะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนที่คุณอภิรักษ์พูดถึงว่า e-filing เนี่ยมันรวดเร็วนะคะเขาสามารถส่งจากบริษัทเขาได้เลยนอกจากนี้ส่งครั้งเดียวติดต่อกับหน่วยงานได้ถึง8แห่งหน่วยงานพันธมิตร8แห่งไม่ว่าจะเป็นกลต.ก็ดีตลาดหลักทรัพย์ธนาคารแห่งประเทศไทย คณะกรรมการที่ดูแลเกี่ยวกับการประกันภัยนะคะ หน่วยงานเหล่านี้หรือกรมสรรพากรเนี่ยก็สามารถถึงได้ทีเดียวเลย
กับทั้งหมดนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นตัวพื้นฐานของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่พยายามลดขั้นตอนทุกๆอย่างผมเชื่อว่างานหลังบ้านเนี่ยน่าจะเตรียมไว้พร้อมละแต่ที่ตอนนี้เรายังเริ่มไพลอตเนี่ยเราระยะเวลาตอนนี้เนี่ยเรารออะไรอยู่มันมีข้อจำกัดอะไรอยู่บ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็รอว่าเนื่องจากว่าการใช้ระบบ e-filing เนี่ยมันเป็นการนำระบบ1ระบบแต่มาใช้กับ
ทุกองค์กร
นิติบุคคลองค์กรตั้ง 550,000 กว่าราย แล้วนำใช้กับอีกคนอีก 8 องค์กร ซึ่งระบบมันอาจจะจูนกันนะภาษาคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่า customize คือมันจะต้องทำให้มันเข้ากับคนทุกคนระบบเดียวทำให้เข้ากับคนทุกคนมันไม่ได้ง่ายนะคะ ญี่ปุ่นเมื่อเดือนปีที่แล้วที่ผ่านมา ประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาก็เคย
ครับ
implement เรื่องนี้เขายังถามเราว่าเอ๊ะท่านคิดหรือว่าปี2ปีท่านจะทำสำเร็จเขายังตั้งคำถามเรานะคะแต่เราบอกว่าปีหน้าเนี่ยเราจะเอาทั้งระบบนะปี58เนี่ยจะเอาทั้งระบบอันนี้คือเราตั้ง standard ของเราไว้ค่อนข้างสูงนะคะเนื่องจากว่าขณะนี้เราก็มองแล้วว่ามันมีความจำเป็น
ครับ
ในโลกปัจจุบันนะคะเพราะลดการ rekey การคีย์ข้อมูลซ้ำแล้วซ้ำอีกอาจจะไม่ถูกต้องนะคะและเกิดความรวดเร็วไม่ต้องเก็บเอกสารผู้ประกอบการสามารถสื่อของเราได้ตรงๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเหมือนคุณอภิรักษ์ว่าก็คือการนำเอาข้อมูลมาใช้ประโยชน์ไม่ใช่รวดเร็วอย่างเดียว
มันต้องทัน
แต่ถ้ารวดเร็วแล้วเราไม่เอาข้อมูลมาใช้ประโยชน์ให้รวดเร็วมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะเพราะนั้นอันนั้นเนี่ยความสำเร็จของมันคืออยู่ตอนที่ปลายเราเอาข้อมูลมาใช้ในการตัดสินใจได้รวดเร็วเท่ากับข้อมูลที่คีย์เข้ามาในระบบ
เอามาใช้ ครับ ครับทีนี้ผมย้อนถามแบบถ้าผมเป็นผู้บริโภคผมนึกถึงภาพเมื่อก่อน
ค่ะ
เวลาผมจะต้องส่งเป็นกระดาษเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ผมก็เอานี่มาอ่านมานั่งพลิกกรอกตัวเลขใส่ตัวเลขเข้าไปแต่ทีนี้พอทั้งหมดมาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นไฟล์
ค่ะ
มันก็ต้องส่งมาทางเรา
ค่ะ
เราก็กระจาย8หน่วยงานอันนี้คืองานหน้าบ้าน
ค่ะ
แต่บางอันมันเป็นเอกสารที่อาจจะต้องมีทำสำเนาบ้างสแกนบ้างส่งมาบ้างเนี่ย
ค่ะ
ไอ้หน้าบ้านในตัวที่ interface ที่จะสัมผัสกับตัวองค์กรแต่ละองค์กรในวันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามันต้องพัฒนาเพื่อให้เนี้ยบเพราะท่านเองบอกท้าทายมากญี่ปุ่นบอกว่าเราจะทำได้เหรอภายใน2ปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลาอีกสักเมื่อไหร่มีไทม์ไลน์ที่วางเอาไว้ไหม
สำหรับใน Pilot Project เนี่ย
ตอนนี้เรามี 500 เนี่ยนะฮะ
Pilot Project เนี่ยเราก็คิดว่าเราจะทำให้ได้สัก 90% นะไม่ให้มันขลุกขลักนะคะต้องคือยังไงก็ต้อง
มันต้องลองซอฟต์แวร์ว่าไอ้ตัวนี้ใส่ตัวนี้เขาตอบได้ถูกอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะมีปัญหาอะไรไหมนะคะหรือว่าอาจจะต้องส่ง2ระบบคู่กันอยู่ในระยะแรกนะคะอาจจะคือเวลาเราขึ้นระบบเนี่ยนะคะในทางปฏิบัติอาจจะขึ้นระบบคู่ขนาน
ครับ
นะคะทั้ง e-filing แล้วก็ manual อาจจะคู่ขนานกันไปเพื่อป้องกันความผิดพลาดแต่การที่ขึ้น2ระบบเนี่ยนะคะในระยะยาวมีปัญหาคุณอภิรักษ์เพราะถ้า2ระบบเราต้องแบ่งคนเป็น2กลุ่มแบบที่คุณอภิรักษ์เข้าใจไอ้กลุ่มหนึ่งอยู่กับระบบเก่าอีกกลุ่มหนึ่งอยู่กับระบบใหม่อันนี้ถือทำให้เกิดความล่าช้า นะคะถ้าเป็นระบบเดียวเนี่ยจะดีกว่าเพราะนั้น เป้าหมายของเราถึงบอกในอนาคต
ท่านเหมือนทำเหมือนทุบหม้อข้าวเลยอะว่ายังไงแล้วท้ายที่สุดเราต้องเหลือระบบเดียว
ค่ะ ต้องไปเราต้องเพราะว่าใน
จะดิจิตอลหรืออนาล็อกคล้ายๆอย่างนั้นเลย
ต้องเอาแบบนั้นระบบเดียวเพราะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเคยทดสอบกับระบบที่เป็น
ก็ต้องเอาแบบหนึ่ง
EDI มาแล้วนะคะกับแมนนวลมาแล้วสุดท้ายเมื่อเราลดเหลือระบบเดียวในเรื่องของการออกใบ
ครับ
CO เรื่องเอกสารเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกเมื่อลดเหลือระบบเดียวปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ happy ทุกคน happy กว่าเพราะมันเหลือระบบเดียวไม่งั้นเราต้องแบ่งคน100คน50ทำอันนี้50อันนี้มันก็เหนื่อยทั้งคู่นะคะเพราะว่างานหลังบ้านเนี่ยมันก็ต้องทำเท่ากันอยู่
ครับผมกลับมาย้อนที่ใน2มิติก็คือในแง่ของงบการเงินที่เราย้ำกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะครับไทม์ไลน์นะวันนี้เนี่ยจะเหมือนกับวงเล็บขู่นิดๆเรามีเป้าหมายสุดท้ายว่าคุณจะต้องส่งอะไรยังไงช่วยย้ำกันอีกทีหนึ่งเผื่อใครก็ยังหลงลืมกันอยู่บ้างครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ สำหรับการนำส่งงบการเงินเนี่ยนะคะ วันปกติเนี่ยจะต้องนำส่งภายใน5เดือนนะคะเอาพูดง่ายๆนะคะ
ครับ
สุดท้ายก็คือพฤษภา31พฤษภา
รับตั้งแต่ปิดเนี่ยนะ ครับ
แต่ปีนี้โชคดีนะคะ30 31พฤษภาเข้าใจว่าเป็นวันหยุดนะคะก็เราวันสุดท้ายวันที่1ด้วยเพราะนั้นไทม์ไลน์วันสุดท้ายคือ2มิถุนาเราเลยมีเวลาหายใจเพิ่มขึ้นอีก2วันนะคะแต่ก็คาดว่าผู้ประกอบการคงจะนำส่งก่อนนะ
ครับ
ประมาณ 50% เนี่ยควรจะนำส่งก่อนแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่จะต้องระวังนะคะถ้าเกิดนำส่งงบการเงินล่าช้าก็มีโทษก็เรียนค่ะนั่นว่า 90,000 รายเนี่ยเราเอาโทษอย่างจริงจังนะโทษปรับสูงสุดคือ 50,000 บาท
ครับ
นะคะแล้วยังไม่ใช่โทษปรับแค่นิติบุคคลนะกรรมการผู้มีอำนาจลงนามทุกคนถูกปรับด้วยค่ะ
โอ้
ถ้าเกิดมีผู้กรรมการผู้มีอำนาจลงนาม3คนต้องถูกปรับทั้ง3
คือจะไปโทษว่าเจ้าหน้าที่บัญชีหรือนักบัญชีหรือ CPA ส่งไม่ได้คุณเองมีหน้าที่ตามให้เขาทำตามกฎหมายตรงนี้ด้วย
ไม่ได้ ใช่ค่ะเป็นผู้บริหารของบริษัทเพราะว่างบการเงินแสดงถึงผลการดำเนินงานของผู้บริหารที่ผ่านมาผู้บริหารต้องมีความรับผิดชอบต่องบการเงินแล้วจะเห็นว่างบการเงินทุกฉบับเนี่ยจะลงลายมือชื่อโดยผู้บริหารตลอดนะคะมีผู้สอบบัญชีอยู่หน้างบคุณอภิรักษ์เป็นนักบัญชีใช่ไหมคะแล้วก็จะต้องมีชื่อผู้บริหารทุกหน้าด้วย
ครับ ได้เรียนมาฮะ ครับ
นั่นถึงแสดงถึงความรับผิดชอบในความถูกต้องหรือผลงานของเขา
ครับ กับท้ายที่สุดแล้วข้อมูลที่เราทำเนี่ยเราทำภายใต้
นะคะ
bylaw กฎหมายเป็นตัวกำหนดให้เราเป็นคนรวบรวมเรียบเรียงแต่ว่าถ้าหากทุกคนได้ทำตามหน้าที่ตามกฎหมายตรงนี้แล้วเนี่ยข้อมูลที่เราได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวธุรกิจภาพรวมกับประเทศชาติด้วยอยากให้ท่านได้เมื่อกี้เราเป็นมาตรการเชิงกฎหมายที่เราจะบอกให้เขาทำละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายคือเป็นมาตรการเชิงส่งเสริมอยากให้เขารู้ถึงภารกิจและบทบาทตรงนี้ว่าเขาทำไปแล้วเนี่ยประเทศชาติหรือตัวเศรษฐกิจจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
สำหรับงบการเงินที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้มาเนี่ยจะมาอยู่สู่คลังข้อมูลของกรมนะคะ
ครับ
นอกจากในคลังข้อมูลแล้วเนี่ยในประเทศเราสมมุติว่ามันมีการส่งออกที่20สาขาอันนี้เป็นข้อมูลใช้ภายในกระทรวงก่อนนะเราก็ ธุรกิจไหนเป็นอย่างไรเราต้องเอามาวิเคราะห์นะคะอย่างเช่นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจส่งออกนะคะหรือธุรกิจแช่เยือกแข็งอย่างเงี้ยเราก็เอามาเพื่อจะวางยุทธศาสตร์อันนี้สำคัญนะคะเพื่อจะพัฒนาธุรกิจนอกจากนั้นก็มีอีกหลายๆธุรกิจที่เราจะต้องมาวิเคราะห์วิจัยว่าเรโชอะไรต่างๆเป็นอย่างไรผู้ประกอบการอยากจะลงทุนเข้ามาเนี่ยก็สามารถดูข้อมูลเหล่านั้นได้นะคะเพราะนั้นข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์แค่ ตัวองค์กร อย่างเดียวยังเป็นประโยชน์กับภาพรวมของภาคธุรกิจด้วยนะคะเราอย่าดูในแค่ไมโครของบริษัทอย่างเดียวต้องดูภาพ macro ข้อมูลของทั้งประเทศเราสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปวางแผนนะคะว่าเราจะกำกับดูแลอย่างไรพัฒนาอย่างไรธุรกิจบ้านเราธุรกิจไหนมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรอย่างอสังหาริมทรัพย์ทำไม ลดลงมีปัญหาอย่างไรต้นทุนเป็นอย่างไรพวกนี้สามารถช่วยได้ในภาพรวม
ครับในฐานะที่ติดตามการทำงานของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าท่านเองก็เพิ่งได้เข้ามารับตำแหน่งเมื่อประมาณ
ค่ะ
6 เดือนที่ผ่าน
ค่ะ
มากรมนี้ก็ได้รับรางวัลเยอะมากท่านเองมีความท้าทายหรือมีสิ่งที่อยากจะทำเพิ่มเติมจากตัวพื้นฐานของภารกิจของกรมที่มีอยู่เนี่ยอยากจะมีการแข่งกับตัวเองให้มากขึ้นตรงไหนยังไงบ้างครับ
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเราก็มีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจริงๆเรามีงาน3ด้าน
ครับ
อันหนึ่งก็คือกฎหมาย9ฉบับเรากำกับดูแล
ครับ
นะคะนั่นคือสิ่งพื้นฐานด้านที่2ต่อมาเรื่องของการให้บริการเราต้องมีความพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในด้านบริการนะคะในด้านของบริการไม่ว่าจะนำเทคโนโลยีมาใช้ขณะนี้เราทุกอย่างเราเป็น e เกือบหมดนะคะ e-filing นะคะระบบที่เราจะขึ้นในอนาคตคือ e-registration ก็คือการจดทะเบียนด้วยระบบ e ละนะคะอันเนี้ยเมื่อทุกอย่างเป็นระบบ e หมดการเก็บเอกสารของเราอีกหน่อยจะไม่ต้องเก็บแล้วเป็นสิ่งที่ท้าทายเรานะคะว่าเราจะต้องพัฒนาไปสู่เรื่องของ e นะคะแล้วนอกจากนั้นอำนวยความสะดวกมากสุดในอีก6เดือนประมาณมิถุนายนนะคะ
ครับ
เราก็จะมีการจดทะเบียนข้ามเขตได้
อ๋อ
เมื่อก่อนต้องจดในจังหวัดไหนจังหวัดนั้นตอนนี้เดี๋ยวต้องไปจดทะเบียนข้ามเขตได้นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นเรื่องของท้าทายและด้านที่3ก็คือด้านพัฒนาส่งเสริมนะคะขณะนี้เราก็มีหลายๆธุรกิจที่เราพัฒนาส่งเสริมไม่ว่าตัวลักษณะธุรกิจไม่ว่าแฟรนไชส์โลจิสติกค้าปลีกค้าส่งที่ท่านเคยได้ยินนะคะก็มีอีกธุรกิจหนึ่งที่เราเห็นว่ากระทบกับผู้มีส่วนได้เสียมากก็คือธุรกิจคอนโดบ้านจัดสรร
อืม
โดยเฉพาะคนในเมืองตอนนี้อยู่คอนโดบ้านจัดสรรกันเยอะนะคะหน่วยงานหรือบริการที่บริหารส่วนกลางเนี่ย
อืม
ได้ service หรือให้บริการกับลูกค้า
อืม
มันจะกระทบกับคนเยอะนะคะโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆตรงนี้เราก็มาดูกลุ่มเป้าหมายตรงนี้กำลังจะศึกษาว่าจะพัฒนาส่งเสริมธุรกิจนี้อย่างไรอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับขอบคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะดีค่ะ